สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ ถ่ายวิดีโอโรงพยาบาล UCSF มาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ UCSF จัดเป็นโรงพยาบาลที่มีชื่อเสียง เป็นระดับต้นๆของประเทศอเมริกานะครับ ตอนนี้อยู่ซานฟรานซิสโกก็ UCSF ก็จะมี 2-3 สาขา ตรงนี้อยู่ระหว่างโพสต์กับดิวิซาเดโลนะครับ UCSF เป็นโรงพยาบาลคล้ายๆกับ จุฬาลงกรณ์บ้านเราที่มีทุนมหาศาลในการทำ research ในการค้นคว้านู่นนั่นนี่ แล้วก็มีเหมือนกับโรงเรียน ให้นักศึกษามาศึกษา วิชาพยาบาลแล้วก็วิชาหมอนะครับ แล้วก็มีรถรับส่ง เจ้าหน้าที่ หรือ คนทั่วไปที่มาหาหมอ ครับเรามาเดินดูรอบๆนะครับ ดิวิซาเดโลก็จะเป็นเหมือน medical office นะครับ วันนี้บังเอิญผมมาหาหมอตาแต่ผมไม่ได้มาใช้บริการของโรงพยาบาล UCSF ผมมาใช้บริการของโรงพยาบาลไคเซอร์เพอร์เมเนนเต้ซึ่งเป็นโรงพยาบาลเอกชน บังเอิญตึกเขาอยู่ตรงกันข้ามกัน ตึกนี้ไม่ใช่ตึก ของ ไคเซอร์แต่เป็นตึกของ UCSF แต่ไคเซอร์มีเหมือนกับ เหมือนกับ ออฟฟิศ มาให้ทุกคน ตรวจ อาจจะเช่าเขา ที่ตึกข้างหลังนี่คือตึกของไคเซอร์ ตึกข้างหลัง UC อีกที ตึกนี้ยังเป็นตึก UC อยู่แต่ข้างหลังก็จะเป็นไคเซอร์ เดินมาดูกันดีกว่า ว่าตึกไคเซอร์อยู่ ตรงไหนกันแน่ นู่นแหละครับตึกไคเซอร์ข้างหลังสูงๆนู่น ปกติแล้วผมก็จะ ไปหาหมอไปตรวจสุขภาพผมไปตึก ใหญ่นู่นแหละครับ นั่นคือตึกไคเซอร์ โอเค เนี่ย UC Medical Center ก็จะกินเนื้อที่ใหญ่ พอสมควรนะครับ ครับผม เดินต่อไปดู บริเวณรอบๆ UC ก็ วันนี้โชคดีที่ฝนไม่ตกเมื่อวานนี้ฝนตกหนักมาก ต้องไปรับยา เดินนำไปก่อน ตึก UCSF โรงพยาบาล มีชื่อเสียงอันดับต้นๆของอเมริกาเลยนะครับ มีเงินวิจัย มหาศาลในแต่ละปี แล้วก็ผลิตหมอผลิตพยาบาลออกมากัน เพียบที่มีระดับแบบหัวกะทิแล้วก็มีคุณภาพ ตึกนี้คือ เหมือนกับ เป็น พิธีการ เป็นตึกของศพนะครับเอาศพมาตั้งให้ญาติเขามา ไว้อะไร เนี่ยตึกที่ เอาศพมาตั้งให้ญาติมาไว้อะไรก็อยู่ใกล้ๆกัน อันนี้คือเส้นถนนเส้นใหญ่เกียรี่สตรีท ครับ นี่ตึกไคเซอร์ ผมกำลังไปรับยาของผมเองเพราะเพิ่งไปตรวจตราไปตรวจตาไม่ใช่ตรวจตรา ตรวจตา คือตามันออกแดงๆ ก็เลยมาตรวจดู ก็คงจะถ่ายได้เฉพาะด้านนอกนะครับ เขาคงไม่ให้ถ่ายด้านในก็ขอบคุณมากที่เข้ามารับชม พบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ